เก้าโมงกว่าแล้ว แต่มันมีประเด็นข่าวที่ต้องคุยต่อเนาะ ก็คือเรื่องแคดเมียม เพราะว่าเกริ่นเอาไว้
อา
ถ้างั้นเดี๋ยวเอาแบบสรุปใจความกันแล้วกันนะคะ เมื่อวานนี้เขาเริ่มขนย้ายกากแคดเมียมแล้วนะคะ ก็มีหลายคนไปสังเกตการณ์โดยเฉพาะปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ คุณณัฐพลรังสิตพลในฐานะประธานคณะทำงานแก้ปัญหาขนย้ายกากแคดเมียมเนี่ยนะคะ แล้วก็มีรองปลัดมีอะไรจากกระทรวงเนี่ยก็ไปลงพื้นที่ติดตาม ก็เมื่อวานนี้ตอน แปดโมงครึ่งนะคะ รถบรรทุก สิบ คันค่ะ ก็ขนย้ายกากแคดเมียมจากกรุงเทพกับสมุทรสาคร สองร้อยห้าสิบสี่ ตันนะคะ ไปบริเวณโกดังพักคอยบริษัท Bound and Beyond ก็มีขั้นตอนการสำรวจความพร้อมพื้นที่โกดัง เริ่มทดสอบขั้นตอนการขนย้ายถุงกากตะกอนแร่แคดเมียมจากรถบรรทุก เปลี่ยนถ่ายไปยังรถบรรทุกขนส่งภายในบริษัทเพื่อลำเลียงไปยังพื้นที่โกดังต่อไปนะคะ โดยทางปลัดก็บอกว่า เอ่อ ขณะนี้ได้สั่งการให้หยุดกระบวนการทดสอบ ในการนำกากแคดเมียมกลับไปยังพื้นที่จังหวัดตากเอาไว้ก่อน เพราะว่าพบ พบว่าขั้นตอนการขนย้ายถุงกากแคดเมียมจากรถบรรทุกไปยังรถขนส่งภายในเพื่อเอาไปเก็บไว้ที่โกดังเนี่ยไม่ปลอดภัยเพียงพอค่ะ พอทดลองยกถุงกากตะกอนแรกเกิดปัญหาก็คือโซ่ที่ใช้เกี่ยวไว้กับรถแบ็คโฮสำหรับยกถุงกากตะกอนขาด
อืม ขาด
จึงสั่งให้หยุด อ่า มันขาด ก็เลยสั่งให้หยุดกระบวนการทดสอบทั้งหมดทันที ตั้งแต่ต้นทางจากสมุทรสาครจนถึงจังหวัดตากนะคะ แต่ก็บอกว่าอันเนี้ยก็เดี๋ยวจะมีการไปประชุมกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ให้สบายใจว่าการดำเนินการเนี้ยเป็นเพียงการทดสอบ ก็เลยพบปัญหา และจะมีการปรับปรุงจนกว่าจะมั่นใจกระบวนการในการขนย้ายค่ะ ถึงจะเริ่มดำเนินการอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สบายใจได้นะคะ ว่านี่เขาแค่ทดสอบเฉยๆนะ
อืม
ยังไม่ได้ขนย้ายจริง แล้วก็พบปัญหา พอพบปัญหาปุ๊บก็เดี๋ยวคงจะเข้า
ครับ
เข้าสู่กระบวนการแก้ไขต่อไป
อา ก็มีการปรับวิธีการให้มันรัดกุมมากขึ้นนะ เพราะเรื่องนี้เรื่อง เรื่องสำคัญนะครับ ตอนนี้ล่วงเวลามา ห้า นาทีแล้วนะ เอ่อ มีคนบอกพิธีกรไม่ควรเอาขวดไปวางด้านหน้า ขวดอะไรอะครับ ไม่เห็นมีเลยนะ
ขวดอะไรคะ อันนี้ไมโครโฟนค่ะ
ไม่มีนะ นี่ไมโครโฟนนะ
อันนี้ไมโครโฟนค่ะ
ไม่ใช่ขวดนะ เออ ไมโครโฟนนะ <laughs>
<laughs> นี่ไมโครโฟนค่ะฮัลโหล
นะ อาจจะเพิ่ง
ฮัลโหล ฮัลโหล
อาจจะเพิ่งเข้ามาชม เดี๋ยวต้องชี้แจงไม่ได้มีอะไรนะ เอ่อ สะท้อนมาได้
<laughs>
แต่ว่าเราก็จะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นไมโครโฟน ไม่ใช่ขวดน้ำ ถ้าเวลาดื่มน้ำผมจะใช้แก้วนี้นะ แก้ว แก้วใบนี้นะครับ อ่า มีคนถามมาเยอะเลย แต่ว่าเอาไว้ก่อนดีกว่านะ เรื่อง Voice ที วี นะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ พอดีนะ คือเอาจริงๆอะ เราไปพูดเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นว่าเราอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นนะ แต่หลายคนก็คง คงพอจะเข้าใจกันแหละนะครับ เอาว่าวันนี้เวลาล่วงเลยมาเยอะแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะ ไป อ่า พรุ่งนี้ผมขออนุญาต สอง วันนะ จะมี มีน้องมาแทนนะ ขออนุญาต สอง วัน มีปฏิบัติภารกิจ เอ่อ ส่วนตัวนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยมาพบกันวัน วันอะไรอ่ะ วันจันทร์เลย
วันจันทร์
นะ แต่คุณหนิงยังอยู่นะ
ค่ะ
คุณหนิงยังอยู่เหมือนเดิม ครบทุกวันเลยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ